พาย
ดินเปลี่ยน password ทำไม
แล้วพระพายมายุ่งอะไรกับมือถือดินนะ
พระพายถามว่าดินเปลี่ยน password ทำไม
ก็มันมือถือดินดินจะใช้ password อะไรมันก็เรื่องของดินปะ
แต่ปกติพระพายรู้แต่นี่ดินเปลี่ยนแต่ว่าดินมีอะไรปิดบังใช่ไหม
เอามือถือดินขึ้นมา
ไม่
เอามือถือดินขึ้นมาพระพายเอามือถือดินคืนมาพระพายเอามานี่
ไม่ ไม่ ไม่
เอา
ไม่
พระพาย
โอ๊ย
พระพายพัดเอามือถือมานี่
ดินดินโอ๊ย ดิน เปิดให้ฉันดูเดี๋ยวนี้เลย คุณมีอะไรปิดบังอ่ะ
ปิดบังอะไร อย่าหาเรื่องกันนะพระพาย
หาเรื่องเหรอ ได้ งั้นดูนี่ แล้วตอบมา ว่าวันนั้นไปกินเค้กกับใคร
จะกับใครอะพระพาย ก็บอกว่าไปกับน้องๆที่ออฟฟิศไงผู้ชายทั้งนั้นน่ะ
ผู้ชายทั้งนั้นเหรอ ดูเงาสะท้อนที่ช้อนนี่ แล้วตอบมาว่าไปกับใคร ใครดิน
ถ้าจะไม่ไว้ใจกันขนาดนี้นะ ก็อย่าอยู่ด้วยกันเลย